Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย
Good morning everyone. Welcome to Have Fun with Thai สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ สนุกสนานกับภาษาไทย Have Fun with Thai สำหรับในวันนี้นะคะ ดิฉันสุวรรณีทองรอด อาจารย์จากหน่วยการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ I am สุวรรณีทองรอด from Center of Thai for Foreigners Faculty of Humanities นเรศวร University โดยท่านผู้ฟังนะคะ สามารถรับฟังรายการ Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย ได้ทุกเช้าวันเสาร์นะคะ ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จนถึงเวลา สิบนาฬิกาโดยประมาณค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ หรือท่านผู้ฟังสามารถรับฟังออนไลน์ได้ค่ะ ที่ NURADIO นเรศวร ซึ่งก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่สามารถรับฟังได้อย่างสะดวกนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ รายการของเราจะมาเรียนรู้ภาษาไทยที่เกี่ยวข้องกับประเพณีวัฒนธรรมในสังคมไทย เพราะเมื่อเราต้องการใช้ภาษาไทยหรือใช้ภาษาอังกฤษเพื่อที่จะสื่อสารกับชาวต่างชาตินะคะ ให้ภาษาของเราเนี่ยได้มีความเป็นสากล เราก็สามารถรับฟังรายการ Have Fun with Thai เพื่อที่จะได้มีคำศัพท์หรือประโยคเอาไปไว้สื่อสารกันได้นะคะ เอ่อ ในช่วงนี้นะคะก็เป็นเทศกาลวันเข้าพรรษานะคะ เราก็เลยจะมาเอ่อเรียนรู้กันในเรื่องของคำศัพท์แล้วก็ประโยคที่เกี่ยวข้องกับวันเข้าพรรษา หรือเมื่อเราต้องเข้าวัดเนี่ย เราจะใช้คำอะไรที่จะ สนทนากันได้นะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ คำว่าวันเข้าพรรษา ก็คือ Buddhist Lent Day นะคะ หรืออีกคำหนึ่งเขาใช้คำว่า Rains Retreat ก็ได้นะคะ ซึ่งวันเข้าพรรษาเนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ที่พระสงฆ์เนี่ยจะจำพรรษาอยู่ที่วัดใดวัดหนึ่งเป็นเวลาสามเดือนนะคะ เราจะมาดูว่ามีคำศัพท์อะไรที่เราจะสามารถใช้ ในวันเข้าพรรษา แล้วก็ใช้เมื่อเราต้องอยู่ในวัดนะคะ ในวันเข้าพรรษาที่ชาวพุทธนะคะ รู้จักกันดี มีที่มาที่ไปค่ะ ว่าเหตุใดจึงต้องมีวันเข้าพรรษานะคะ มีเรื่องเล่าว่าในอดีตเนี่ยช่วงต้นพุทธกาล ขณะนั้นเนี่ยยังไม่มีการกำหนดให้พระสงฆ์เนี่ยต้องจำพรรษานะคะ จำพรรษาก็คือ stay in the Buddhist Lent นะคะ ก็มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งแล้วก็บริวารจำนวนมากนะคะ ก็ได้เดินทางเพื่อสั่งสอนพระธรรม แล้วก็แสวงบุญไปในที่ต่างๆ ในขณะที่เดินทางไปนั้นเนี่ยก็ได้ไปเหยียบย่ำต้นข้าวหรือพืชผลที่ชาวบ้านเนี่ยปลูกไว้ ก็เลยส่งผลเสียต่อผลผลิตทางการเกษตร ชาวบ้านก็เลยตำหนิพระสงฆ์ ที่เดินทางอยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องก็จึงกำหนดให้ ช่วงสามเดือนที่เป็นช่วงฤดูฝนเนี่ย ให้พระสงฆ์เนี่ยจำพรรษาอยู่ที่วัดนะคะ หรือว่าให้อยู่ในสถานที่ที่จะต้องจำพรรษาเป็นช่วงเวลาสามเดือนในฤดูฝนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เมื่อ มีวันเข้าพรรษา พระสงฆ์เนี่ยจะอยู่วัดเป็นเวลาสามเดือน ชาวพุทธเนี่ยในสมัยต่อมาก็จึงมีเรื่องของกิจกรรมวันเข้าพรรษานะคะ อย่างเช่นเรื่องของการทำบุญตักบาตร ฟังธรรม รักษาศีล ละเว้นอบายมุขต่างๆ ถวายผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็เทียนพรรษานะคะ มีประโยคที่เกี่ยวข้องกับวันออกพรรษานะคะ วันนี้ก็เลยยกตัวอย่างมาให้ห้าประโยคด้วยกันนะคะ ประโยคแรกนะคะ The objective of ceremony is to offer the Buddhist large candle to monks นะคะ ประโยคนี้เนี่ยแปลว่าวัตถุประสงค์ของวันเข้าพรรษาก็คือเพื่อถวายเทียนให้แด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ ประโยคที่สองนะคะ Some Buddhists consider the beginning of Buddhist Lent as a time for making resolution such as stop smoking throughout the three months Lent retreat นะคะ ประโยคนี้เนี่ยแปลได้ว่าชาวพุทธ ตั้งใจจะให้การเข้าพรรษาเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการแก้ไขในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เช่นการเลิกบุหรี่ตลอด สาม เดือนของการเข้าพรรษานะคะ ประโยคที่สามนะคะ Buddhist Lent starting from the first day of the earth waning moon นะคะ until the fifteen days of the eleven waxing moon for the period of three months นะคะ ตรงนี้เนี่ยหมายความว่าการจำพรรษาเริ่มต้นตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ ประโยคที่สี่นะคะ Buddhists believe that offering candles to monks as a means of light will also brighten up their future ตรงนี้เนี่ยแปลได้ว่าชาวพุทธเชื่อว่าการถวายเทียนแด่พระสงฆ์เปรียบเสมือนแสงที่ส่องทางให้อนาคตสว่างไสวนะคะ ประโยคที่ห้านะคะ ประโยคสุดท้าย Candle Festival take place in all parts of Thailand ตรงนี้เนี่ยแปลได้ว่าเทศกาลแห่เทียนพรรษาได้จัดขึ้นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างประโยคที่เกี่ยวข้องกับวันเข้าพรรษานะคะ เรายังมีคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา แล้วก็สิ่งของที่อยู่ในวัดไทยนะคะ เราลองมาดูว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะที่เกี่ยวข้องกับวัดนะคะ คำแรกเลยอันนี้ทุกคนก็จะคุ้นเคยกันอยู่นะคะ คือคำว่า temple นะคะ temple ตรงนี้ก็แปลว่าวัดนะคะคำว่า the Buddha image นะคะคำว่า the Buddha image ก็คือคำก็แปลได้ว่าพระพุทธรูปนะคะคำว่า pagoda คำว่า pagoda แปลว่าเจดีย์นะคะ ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยก็มีเจดีย์สวยๆหลายวัดเลยนะคะคำต่อมานะคะคำว่า pavilion at a temple pavilion at a temple ตรงนี้แปลว่าศาลาวัดนะคะ ซึ่งใช้ประกอบพิธีกรรมหรือกิจกรรมของพระพุทธศาสนานะคะคำต่อไปนะคะคำว่า incense stick นะคะ incense stick ตรงนี้ก็คือธูปนะคะ ธูปที่เราใช้จุดเมื่อตอนที่จะไหว้พระนะคะ เมื่อมีธูปนะคะ ก็จะมีกระถางธูปนะคะ กระถางธูปเราใช้คำว่า incense burner นะคะ มีธูปแล้วก็มีเทียนใช่ไหมคะ เทียนภาษาอังกฤษใช้คำว่า candle ค่ะ candle ส่วนเทียนที่ใช้ในเทศกาลเข้าพรรษา เราเรียกว่าเทียนพรรษา ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Lent candle นะคะ Lent candle คำต่อมานะคะ เมื่อที่เราเข้าวัดเนี่ย ของชาวพุทธก็จะมีน้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ น้ำมนต์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า holy water นะคะ holy water คำต่อมานะคะ คำว่าสังฆทานค่ะ สังฆทาน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า offering ค่ะ offering ส่วนคำต่อมาที่เกี่ยวข้องกับวันเข้าพรรษานะคะ คำว่าผ้าอาบน้ำฝนค่ะ ผ้าอาบน้ำฝน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า coat for the rains นะคะ coat for the rains คำต่อไปนะคะ คำว่าบาตรพระนะคะ บาตรพระ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า alms bowl นะคะ alms bowl ต่อไปนะคะ เมื่อเราเข้าวัดเนี่ย เราก็จะมีดอกไม้นะคะ เพื่อจะเอ่อเอาไปถวายสำหรับเป็นเป็นพุทธคุณด้วยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นของหอม เป็นของสวยงามนะคะ นั่นก็คือดอกบัวนะคะ ดอกบัว ภาษาอังกฤษใช้คำว่า lotus flowers นะคะ นอกจากดอกบัวก็ยังมีดอกมะลินะคะ ดอกมะลิ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า jasmine flower นะคะ jasmine flower นอกจากนั้นนะคะ มีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะคะ นั่นก็คือคำว่าพระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ส่วนใหญ่ทุกท่านก็จะทราบกันอยู่แล้วนะคะ พระสงฆ์ก็คือ monks นะคะ ส่วนสามเณรนะคะ สามเณรเราใช้คำว่า novice นะคะ novice ส่วนคำว่าเด็กวัดนะคะ นอก นอกจากมีพระสงฆ์มีสามเณรแล้วก็มีเด็กวัด เด็กวัดเราใช้คำว่า temple boys นะคะ temple boy ส่วนคนที่เข้าวัดนะคะ ก็คือพุทธศาสนิกชนทั่วไปเนี่ย เราใช้คำว่า Buddhist นะคะ Buddhist นะคะ ส่วนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อกิจวัตรของสงฆ์นะคะ ก็อย่างคำว่าเอ่อฉันนะคะ ซึ่งเป็นคำศัพท์ฉันก็คือกินนะคะ ในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า take food นะคะ แต่ take food อันเนี้ยหมายถึงสำหรับพระนะคะ of a monk นะคะนอกจากนั้นเรายังมีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับนรกสวรรค์นะคะ คำว่าสวรรค์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า a place of happiness นะคะ a place of happiness แต่ถ้าเป็นคำว่านรกนะคะ ก็จะเป็นคำที่ตรงกันข้าม เราใช้ศัพท์คำว่า the Avici hell นะคะ the Avici hell ซึ่งก็แปลว่านรกอเวจีนะคะ มีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมของชาวพุทธนะคะที่นิยมทำกันก็อย่าง การให้ชีวิตสัตว์นะคะก็มีการปล่อยนกนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า releasing bird นะคะ releasing bird ธรรมดาเลยมีคำว่าปล่อยปลานะคะปล่อยปลาภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า releasing fish นะคะ releasing fish แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะก็คือการปล่อยเต่านะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า releasing turtles นะคะ releasing turtle ท่านผู้ฟังก็จะเห็นว่าคำศัพท์สำหรับที่เราจะใช้เกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคำที่ยากเลยนะคะทุกท่านก็พอจะคุ้นคุ้นชินกันอยู่ก็ขอให้ได้นำเอาไปใช้นะคะเมื่อเราต้องการพูดคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับวัดนะคะยังมีคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมในศาสนาพุทธนะคะก็อย่างเช่นคำว่า to make a merit นะคะ to make a merit ตรงนี้ก็คือ การทำบุญนะคะส่วนคำว่า to pray นะคะ to pray P R A Y to pray แปลว่าสวดมนต์นะคะ ยังมีคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวข้องกับการนั่งสมาธินะคะการนั่งสมาธิเราใช้คำว่า to meditate นะคะ to meditate มีคำศัพท์เกี่ยวกับการไหว้พระนะคะการไหว้พระ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า to pay respect to Buddha to pay respect to Buddha นะคะมีคำว่าใส่บาตรพระนะคะใส่บาตรพระ to offer food to monks to offer food to monk นะคะ มีคำว่าการบริจาคนะคะการบริจาคภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า donate นะคะ donate มีคำว่านิมนต์พระนะคะนิมนต์พระภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า invite the monk นะคะ invite the monk นะคะ มีคำว่าจุดธูปนะคะจุดธูปจุดธูปภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า light the incense stick นะคะ light the incense stick มีคำว่าเวียนเทียนนะคะเวียนเทียนซึ่ง ในวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยในกิจกรรมนะคะก็จะมีพิธีเวียนเทียนนะคะเราใช้คำว่า to walk with light candles in hand around a temple to walk with light candles in hand around a temple นะคะเมื่อเราเวียนเทียนแล้ว ไหว้พระสวดมนต์แล้วเราก็จะขอพรนะคะ ขอพรภาษาอังกฤษใช้คำว่า make a wish นะคะ make a wish ตรงนี้ก็เป็นการจบพิธีนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ชาวพุทธนะคะสามารถกระทำได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะ มีประโยคนะคะ เมื่อเราจะถามตอบเกี่ยวกับการทำบุญตักบาตรเป็นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อย่างเช่นคำว่าเมื่อเราจะชวนเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ ไปทำบุญตักบาตรไหว้พระด้วยกัน หรือจะชวนเพื่อนไปวัดนะคะ เราก็อาจจะใช้ประโยคที่ว่า let's go to the temple นะคะ let's go to the temple Do you want to go to temple with me? Do you want to go to temple with me? คุณต้องการไปวัดกับฉันไหม And make a merit and make a merit แล้วก็ไปทำบุญด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ หรือเราเอ่ออยากจะถามเพื่อนว่าคุณนับถือศาสนาอะไร เราก็อาจจะบอกว่า what your religions นะคะ คุณนับถือศาสนาอะไร แล้วเราก็อาจจะตอบเพื่อนว่า I am a Buddhist นะคะ I am a Buddhist นั่นก็คือฉันนับถือศาสนาพุทธนะคะ Let's go to the temple to offer food to the monks นะคะ ไปวัดกันไหม ไปตักบาตรกันเอ่อ Let's go to the temple to pray ไปวัดกันไหม ไปสวดมนต์กันนะคะ มีอย่างคำที่บอกนะคะ สวดมนต์ตักบาตรไหว้พระนั่งสมาธินะคะ ตรงนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่เราสามารถใช้ได้นะคะ กับเพื่อนชาวต่างชาติ เพื่อที่จะทำให้เห็นถึงกิจกรรมพิเศษพิเศษนะคะ หรือว่ากิจกรรมที่ชาวพุทธปฏิบัติกันนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ดูรายการแล้วก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ แต่ว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในทุกเช้าวันเสาร์นะคะ เพื่อที่จะได้ฟังสาระดีๆ ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ในรายการ Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย สำหรับในวันนี้นะคะ ก็คงต้องขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ